คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรตำราแม่นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC มิตรรักรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียว0เจาะ30นะครับ มาล่างตามนัดตามสูตรตัวรูดตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย ตรงอกตรงใจ FC มิรักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็บวกสูตรออกไว้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ ในปีพ.ศ. 2568 เดือน 12 หรือว่าเดือนธันวาคมนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 8 แล้วนะครับผม นะครับ ข้อสอบนะครับ วันพุธที่ 17 นะครับผม ข้อสอบออกอยู่ที่ 573099 นะครับผม 573099 นะครับ ต่างจากข้อสอบรัฐบาลไทย นะครับ ข้อสอบรัฐบาลไทยจะเอา 099 เป็นเกณฑ์บนแล้วไปออกล่างต่างหากสำหรับลาวพัฒนาในล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เอา 57 นะครับผมเป็นข้อสอบล่างนะครับ บางที่ข้อสอบ 6 หลักเป็น 57 นะครับ บางที่เอา 73 นะครับ บางที่เอา 30 นะครับ ข้อสอบล่างแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแตกต่างจากข้อสอบไทยอย่างที่แอดแจ้งนะครับ สำหรับ 900 หน้าบนเหมือนกันนะครับ 900 นะครับงวดนี้นะครับเม็ดเดียวของแอดคิมนำโชคโพโลก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับมาตามนัดตามสูตรนะครับเม็ดเดียว3นะครับ เจาะ30นะครับเต็มเบ้ลเลยนะครับทั้งเม็ดเดียวทั้งตัวเจาะทั้งตัวรูดนะครับทั้งสายวิ่งนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้มี FC ก็ไม่ได้เป็น2รองสำนักใดนะครับก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับถามว่าหลุดไหมมันก็มีบ้างแต่ว่ามันจะน้อยนะครับสำหรับสูตรแม่นๆจากคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็จะมีอยู่3สูตร นะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดือนดี จะใช้ในการคำนวณข้อสอบนะครับของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีวันจันทร์อังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดคิมก็จะเอาตารางวันมาจับแล้วก็ตำราจับคู่นะครับมาจับให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบนะครับที่ออกวันพุธนะครับผม แอดคิมพารวยนะครับอย่างที่แจ้งนะครับจับได้0นะครับเจาะ03นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหรือว่าในบ้านนะครับนี่นะครับในบ้าน3003นะครับจะเจาะให้อย่างละ6คู่เพราะ6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อย เม็ดเดียว0เจาะ03สำหรับหน้าช่องก็เจาะให้อยู่นะครับ03 30นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ99ก็มีนะ6กับ9ตัวเดียวกัน ต่อไปจะเป็นวันพฤหัสวันศุกร์โทษทีนะครับวันพฤหัสไม่ออกนะครับวันศุกร์ก็จะมีเลข4เลข1เลข6กับเลข9ตัวเด่นมากับหัวเลข8กับเลข3เลข7เลข0คือเลข0เกินสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกัน ข้อสอบวันนี้นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับก็จะมีเลข0เลข3เลข7นะครับจะใช้สูตรจากทางช่องนะครับ1ตัวสูตรตารางวันนะครับ ตัว1นะครับสูตรจากทางช่องตัว1 8 5แล้วก็9นะครับชุดวิน3 7 8นะครับ3 0 3 7 8 5 9นะครับสายวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นไปอยู่ที่ นะครับเน้นไปอยู่ที่9นะครับสูงสุดเลยนะครับสายวิ่งสายรูดรูด9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ9นะครับเน้นรูดนะครับ เน้นรูด9นะครับก็จะมี09 93แล้วก็98นะครับจะเจาะให้3คู่นะครับสำหรับหน้าช่องสำหรับในบ้านแอจะเจาะให้6คู่นะครับเพราะว่าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูง หรือกลัวพลาดก็จะเป็น09 91 93 95 97 98แม่นก็รูดเลยประมาณนั้นนะครับเม็ดเดียวก็คือ9นะครับผมตามนี้นะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับผมไม่ชื่นชอบ9นะครับอยากจะลองกลัว9ตุยแอดนะครับลองให้หน่อยนะครับ9ไม่ค่อยชอบเลยเลขสูงจะลองให้นะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบ9ก็จะลองเพื่อความชัวร์นะครับก็จะเป็นอยู่ที่3 5นะครับก็จะมี0 5 5 7นะครับแล้วก็95นะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ9นะครับแอดก็จะลองให้ก็คือ5นะครับเลขในตารางนะครับผมมีประมาณ6ตัวนะครับจะลองให้3คู่เพราะเลขออก3ตัวนะครับบางทีก็มาทั้ง3นะครับบางทีก็มา1ตัวนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับสำหรับพลาดเลยนี่ยากตัวสุดท้ายก็คือ3จะมี0 3 3 1แล้วก็3 5นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เด่นนะครับ ตัวเด่นของเราตัวรองของเรานะครับ ก็ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ9มาแอดนี่คันเขี้ยวเลยนะครับมันชอบกลับหัว นะครับ9นี่มันชอบกลับหัวนะครับ จะกลับนะครับเป็น06กลับเฉพาะตัวเด่นเป็น63นะครับเป็น68นะครับเป็น65นะครับผมมันชอบกลับนะครับ เห็นเป็นไม่ได้เลยนะครับเพราะ9กับ6นี่มันตัวเดียวกันในชีวิตหลักมันชอบกลับหัว เนี่ยจะกลับเฉพาะตัวเด่น นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ ในบ้านนะครับแอดจะเจาะให้ประมาณอย่างที่เห็นนะครับเจาะอย่างละ5คู่2ตัวเด่น นะครับอันนี้คือรอง นะครับ บางท่านว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดเม็ดเดียวก็คือ9ตัวเดียวเลยนะครับ91 92ก็ไม่ต้องเอานะครับ9ตัวเดียวเลยนะครับจะเอาไปต้มยำทำแกงไงก็แล้ว9ตัวเดียวนะครับอันนี้คือรอง เอาใจทั้งคนรองเอาใจทั้งเม็ดเดียวนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับก็จะเป็น6 3 6 2 3 8 3 1 9 8นะครับก็จะเป็น7 3 9 0นะครับ6ตัวจะเป็น6 7 6 7 5 3 9 6 7 5 1 6 7 1 5 3 9นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี99 66กลับหัวด้วยนะครับมันชอบกลับหัวแล้วก็55 33ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียว0เจาะ30ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอ FC มิรักโชคดีมีแต่ความสุขเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ